สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะพาไปทัวร์พันไม้ต่างๆในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากันค่ะ
ซึ่งสถานที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือหลังตึก หกสิบ ปีนั่นเองค่ะ
นี่นะคะ เราก็ได้มาถึงหลังตึก หกสิบ ปีกันแล้วค่ะ จากการสำรวจเราพบว่ามีพืชทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สายพันธุ์มาที่ต้นแรกนะคะ คือจิกนมยางค่ะ จิกนมยางเป็นไม้ยืนต้น มีลักษณะลำต้นเป็นปุ่มกลม ส่วนประโยชน์ หนึ่ง ใบก็คือนำใบไป ต้มกับน้ำจะสามารถแก้ปวดท้องได้ค่ะ อันที่สองคือราก นำรากไปล้างให้สะอาด แล้วก็ตากให้แห้ง แล้วก็นำมาบดเป็นผงก็สามารถทาแก้ขี้กลากได้ค่ะ ต่อมานะคะ คือต้นชะมวงค่ะ ต้นชะมวงเป็นไม้ยืนต้น แล้วก็มีลักษณะขอบลำต้นเป็นแต่เป็นสะเก็ดค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ หนึ่ง รากก็คือนำมาใช้ทำยาระบายค่ะ สอง แก่นก็คือเอามาต้มกับน้ำใช้แก้เหน็บชาได้ค่ะ สาม คือยางค่ะ ก็คือเป็นสีเหลืองสามารถนำมาใช้ย้อมผ้าได้ค่ะ สี่ ใบสามารถนำมาต้มกับน้ำแล้วก็ดื่มแล้วก็กัดเสมหะได้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือต้นลังจืดค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ มีลักษณะเป็นไม้เลื้อยค่ะ ผิวค่อนข้างที่จะเป็นข้อป้องกลมนะคะ รากและใบนะคะ จะช่วยในการ แก้ละแก้ร้อนในค่ะ แล้วก็กระหายน้ำนะคะ ใบและรากใช้เป็นยาถอนพิษได้ค่ะ พอกบาดแผลนะคะ ใช้สำหรับถอนพิษยาฆ่าแมลงได้ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ดื่มยาฆ่าแมลงเข้าไปนะคะ ต้องบรรเทาอาการก่อนถึงโรงพยาบาล แก้พิษแอลกอฮอล์แล้วก็บรรเทาอาการเมาค้าง แล้วก็อาการผื่นแพ้ด้วยค่ะ
ก็นี่นะคะจะเป็นต้นแก้วค่ะ ลักษณะก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เปลือกลำต้นเนี่ยก็จะแตกเป็นร่องๆค่ะ ส่วนประโยชน์ใบมีรสร้อนเผ็ดและขม ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย รากเนี่ยช่วยในการคลายการอุดตันของเส้นเลือดทำให้การไหลเวียนของเลือดลมเนี่ยเป็นไปได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนดอกและใบก็จะช่วยอาการวิงเวียนศีรษะ แล้วก็แก้อาการไอด้วยค่ะ เทียนลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น เปลือกลำต้นแตกเป็นสะเก็ด ประโยชน์ใช้ในการก่อสร้างคานบ้านเรือน สร้างเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ใช้ปลูกตามป่าหรือตามสวนสมุนไพร เพื่อเป็นแหล่งไม้บังลม เพื่อให้ร่มเงาและช่วยรักษาสมดุลทางธรรมชาติ เพราะเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบพร้อมกัน จึงเป็นไม้ที่ช่วยรักษาความเขียวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะสำหรับต้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นต้นมะขามป้อมค่ะ ต้นมะขามป้อมนะคะ ก็จะเป็นไม้ยืนต้นค่ะ มีลักษณะเปลือกเรียบนะคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ของต้นมะขามป้อมนะคะ ก็คือจะใช้ในการบรรเทาอาการหวัดค่ะ แก้ไอละลายเสมหะ ซึ่งต้นมะขามป้อมนะคะ ก็จะมีเทนนิน ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ยับยั้งการสร้างเมลานิน แล้วก็ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสค่ะ นะคะก็จะเป็นต้นมะเฟืองค่ะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ มีลักษณะผิวที่ขรุขระค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ ใบและรากจะช่วยในการถอนพิษนะคะ แก้ร้อนค่ะ แก้ไข้ แล้วก็ดอกนะคะจะช่วยในการขับพยาธิ ผลแก้เลือดออกตามไรฟัน แก้ ขับน้ำลาย ขับปัสสาวะ แก้นิ่ว แล้วก็ลดอาการอักเสบค่ะ
มะนาวไม่รู้โห ลักษณะวิสัยเป็นไม้พุ่มยืนต้น เปลือกลำต้นมีหนาม ส่วนประโยชน์นะคะ ใบรสฝาดหืนต้มดื่ม แก้ท้องร่วง แก้เจ็บคอ แก้ปวดหู ส่วนผลสุกมีรสเปรี้ยว แก้โรคลักกระปิดลักกระเปิด ผลดิบรสฝาดสมานแผล เนื้อไม้รสเผื่อนบำรุงร่างกาย รากรสเผื่อนเมา ขยับญาติบำรุงธาตุเจริญอาหาร
ต่อมานะคะก็คือสะเดาค่ะ สะเดาเป็นไม้ยืนต้น ลักษณะของลำต้นก็คือแตกเป็นร่องตื้นค่ะ ประโยชน์นะคะก็คือเป็นไม้เบิกนำในที่แล้ง แล้วก็ยอดและดอกสามารถนำมารับประทานได้ แล้วก็ใบสามารถนำมาทำเป็นยาฆ่าแมลงได้ค่ะ
บก ลักษณะนิสัยเป็นไม้ยืนต้น เปลือกลำต้นมีลักษณะเรียบ ประโยชน์ ตำรับยาไทยใช้ใบรสร้อน ต้มน้ำดื่มบำรุงหัวใจและขับรถ และขับลม ใบสดตำทาแก้กลากเกลื้อน แก้ตานขโมย นำใบสดบดละเอียดกับน้ำซาวข้าว นำมาพอกผิวบริเวณที่บวมคันจากพยาธิตัวจี๊ด ใช้ผ้าพันไว้สักระยะจะรู้สึกบริเวณนั้นร้อนนะคะ ทำสามวันติดต่อกัน ตัวจี๊ดเนี่ยจึงจะหยุดแสดงอาการนะคะ แล้วก็ใบเนี่ย ใบและเปลือกรากใช้ทาถูนวด ให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้น เปลือกต้นรสร้อน แก้ปวดท้อง แก้ลงท้อง ขับผายลม แก้บวม บำรุงธาตุ รักษานิ่ว บำรุงหัวใจ ทาแก้โรคผิวหนัง เป็นยาระงับประสาท เปลือกต้นนำมานึ่งให้ร้อนใช้ประคบแก้ปวด เปลือกลำต้นผสมกับเปลือกอุ่นน้ำ เปลือก เปลือกทองหลางใบมนต้มน้ำดื่ม เป็นยาขับลม เปลือกต้นผสมกับสมุนไพรอื่น ต้มน้ำดื่มเป็นยาเจริญอาหารและยาอายุวัฒนะ แก่นรสร้อนแก้ริดสีดวงทวารและอาการของเหลือง กระพี้รสร้อน ช่วยทำให้ขี้หูแห้งออกมา รากรสร้อนบำรุงธาตุ แก้มันกระษัยที่เกิดจากกองลม ดอกเป็นยาเจริญอาหาร ผลแก้ท้องผูก ยอดอ่อนและช่อดอกนำมาดองรับประทานเป็นผักได้
มานะคะก็คือโนราค่ะ โนรามีลักษณะเป็นไม้พุ่ม แล้วก็ลำต้นเนี่ยจะแตกกิ่งก้านสาขาอย่างที่เห็นค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะก็คือคนส่วนมากจะปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ เพราะว่าดอกมีการออกดอกตลอดทั้งปีแล้วก็ให้กลิ่นหอมค่ะ
มะกล่ำต้นนะคะมีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้นเปลือกลำต้นเรียบประโยชน์เนี่ยจะใช้ในการก่อสร้างทำเครื่องเรือนต่างๆใบเนี่ยสามารถใช้ต้มรับประทานแก้ปวดข้อปวดกระดูกแล้วก็ใช้เป็นยาระบายได้ นอกจากนั้นเนี่ยเมล็ดบ่นที่ เป็นของต้นมะกล่ำต้นนะคะสามารถนำมารักษาแผลที่เกิดจากหนองแล้วก็ฝีได้ค่ะ มะกอกน้ำมีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น เปลือกลำต้นเรียบ ประโยชน์เนี่ยใช้รักษาโรคแล้วก็อาการต่างๆ อย่างเช่นบำรุงธาตุในร่างกาย แก้เสมหะ แก้พิษกำเดา ช่วยทำให้ชุ่มคอ และใช้ฟอกเลือดสตรีหลังจากคลอดบุตร คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมปลูกตามริมร่องสวนเพื่อช่วยยึดรากดินและป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการนำมะกอกน้ำเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นต้นมะตูมค่ะ เป็นไม้ยืนต้นเช่นกันค่ะ มีลักษณะผิวเปลือกเรียบเป็นร่องตื้นค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ ถ้าเป็นรากก็จะแก้หืดหอบไอไข้ขับลมด้วยค่ะ ส่วนผลนะคะ ถ้าเป็นผลสุกเนี่ยก็จะใช้เป็นยาระบายได้เช่นกันค่ะ
พยอมมีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น เปลือกลำต้นแตกเป็นร่อง ประโยชน์เนี่ยเนื้อไม้สามารถนำไปใช้ในการก่อสร้าง เช่น การใช้ทำหมอนรองรางรถไฟ หรือว่าพื้นเป็นต้น เปลือกเนี่ยจะมีรสฝาด สามารถใช้ต้มดื่ม แก้ท้องร่วง แก้ลำไส้อักเสบได้ ส่วนดอกเนี่ยจะมีรสหอมสุขุม สามารถใช้ปรุงเป็นยาแก้เป็นลมได้
ต่อมานะคะก็คือบัวสวรรค์ค่ะ บัวสวรรค์จะเป็นไม้พุ่มสูงหรือว่าไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีลักษณะของลำต้นขรุขระค่ะ ประโยชน์ของบัวสวรรค์นะคะ ก็คือใบสามารถนำมาทำเป็นยาแก้พิษไข้ได้ค่ะ ส่วนดอกนะคะ ก็นำมากัดรับประทานเป็นยาบำรุงโลหิตได้ค่ะ ส่วนเยื่อไม้สามารถนำมาทำเป็นด้ายได้ค่ะ
ปลิงปลิงมีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น เปลือกลำต้นเรียบ ประโยชน์เนี่ยคือรากเนี่ยจะมีสรรพคุณในการแก้พิษร้อนในกระหายน้ำ บำรุงกระเพาะอาหาร แก้โลหิตออกตามกระเพาะอาหาร ลำไส้และดับพิษร้อนของไข้ บรรเทาอาการอักเสบของลำไส้ใหญ่ ใบเนี่ยจะมีสรรพคุณใช้พอกแก้คัน แล้วก็รักษาซิฟิลิสไขข้ออักเสบและรักษาคางทูม
ต้นต่อไปนะคะก็คือมะนาวค่ะ มะนาวนะคะก็จะเป็นไม้พุ่มมีลักษณะผิวที่ค่อนข้างจะเรียบนะคะ มะนาวเป็นผลไม้ที่มี กรดอินทรีย์หลายชนิดนะคะ เช่น กรดซิตริก กรด มาลิก แล้วก็วิตามินซีนะคะ อีกทั้งยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างค่ะ เช่น เป็นยาสมุนไพร แก้เสมหะ แก้ไอเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็เหงือกบวมค่ะ
ฝรั่งมีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น เปลือกลำต้นเรียบ ประโยชน์คือใบใช้แก้ท้องเสียท้องร่วง ท้องเดินและเป็นยาห้ามเลือด ผลอ่อนเนี่ยจะแก้ท้องเสียระงับกลิ่นปาก และแก้บิดมูกเลือด ผลสุกเนี่ยจะมีสารเพคตินอยู่มาก ใช้รับประทานเป็นยาระบายได้ รากแก้น้ำเหลืองเสีย เป็นฝี แผลพุพอง และแก้เลือดกำเดาไหล